วันนี้จะมาคุยกันเรื่องเทคนิคลดความมันบนใบหน้า มีเพื่อนๆแอบถามมาว่าช่วงนี้อากาศหนาวผิวแห้ง แต่ทำไมความมันบนใบหน้ายังไม่ลดลงเลย หมอก็เลยจะมาแนะนำเทคนิคที่จะสามารถช่วยลดความมันบนใบหน้าได้นะคะ เทคนิคข้อแรกก็คือ หลีกเลี่ยงอาหารที่มีโอเมก้า 6 โอเมก้า 6 เนี่ยจะเป็นอาหารที่พบในพวกอาหารทอด แล้วก็อาหารที่เป็นพวกมาจากพวกนมวัว แล้วก็พวกเนื้อแดงต่างๆ คือการที่รับประทานพวกของทอดมากๆเนี่ยคนที่มีปัญหาเรื่องผิวมันหรือว่าเป็นสิวง่ายเนี่ยมักจะรู้เลยว่าเวลาที่เรารับประทานของทอดหรืออาหารที่มีพวกโอเมก้า 6 เนี่ยจะทำให้ความมันบนใบหน้าเพิ่มขึ้น แล้วคนที่มีปัญหาเรื่องสิวอักเสบบางทีสิวอักเสบก็จะมากขึ้นด้วย โดยเฉพาะนมวัวนะคะ มันมีบางงานวิจัยที่บอกว่าการที่เรารับประทานนมวัวเนี่ยจะสามารถทำให้กระตุ้นการผลิตน้ำมันบนใบหน้า แล้วก็ทำให้สิวอักเสบเป็นมากขึ้น ก็หลีกเลี่ยงการที่จะรับประทานพวกอาหารทอดๆต่างๆนะคะ แล้วแนะนำให้กินอะไรล่ะ ก็แนะนำให้กินพวกอาหารที่เป็นพวกผักแล้วก็ผลไม้ เพราะตัวนี้จะมีพวกวิตามินเยอะ ให้ทานเป็นผักเยอะๆนะคะ ส่วนผลไม้เนี่ยก็แนะนำเป็นผลไม้ที่ไม่หวาน เราจะได้ไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำตาลที่ได้จากผลไม้ ก็แนะนำเป็นพวกฝรั่ง ชมพู่ พวกนี้จะมีวิตามินเยอะแล้วก็ไม่หวาน หลีกเลี่ยงการใช้ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าที่มีน้ำมันผสม อันนี้เราจะรู้ได้ยังไง ก็ต้องไปดูที่ข้างฉลากนะคะ มันจะเขียนว่าปราศจากน้ำมันหรือว่า oil free คือคนที่มีปัญหาเรื่องผิวมันอยู่แล้วเนี่ย ความมันบนใบหน้าเขาก็จะเยอะ ถ้าเราเลือกตัวที่มันมีน้ำมันผสม ก็ยิ่งทำให้ความมันบนใบหน้ามากขึ้น หลีกเลี่ยงที่เขียนว่าสำหรับผิวแห้งหรือว่าพวก extra dry นะคะ พวกนี้จะยิ่งมีน้ำมันผสมเยอะ ก็ให้สังเกตข้างๆเลยว่ามันมักจะเขียนว่า oil free แล้วก็เนื้อผลิตภัณฑ์เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นพวกเจลหรือว่าโลชั่น ส่วนเทคนิคข้อสุดท้ายก็คือ การทำความสะอาดผิวหน้าเนี่ยก็ต้องเลือกผลิตภัณฑ์ที่ไม่มีฟองหรือว่าฟองน้อยนะคะคือผลิตภัณฑ์ที่มีฟองเยอะๆเนี่ยส่วนใหญ่มันขจัดความมันแล้วก็ความชุ่มชื้นบนผิวหน้ามากจนเกินไปทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมีโอกาสที่จะผลิตน้ำมันมากขึ้น แนะนำเลยว่าให้เลือกตัวเจลล้างหน้าหรือโฟมล้างหน้าที่ฟองไม่เยอะ ตัวนี้จะไม่ระคายเคืองผิว แล้วก็ไม่กระตุ้นการผลิตน้ำมัน แล้วก็ไม่ควรจะล้างหน้าบ่อยจนเกินไปนะ ถ้าเกิดว่าเรายิ่งล้างหน้าบ่อย ก็ยิ่งเป็นการกระตุ้นให้ร่างกายผลิตน้ำมันมากขึ้น แนะนำลองไปปรับใช้ดูนะคะ เทคนิค 3 ข้อง่ายๆที่หมอได้แนะนำไปค่ะ